อ่าสวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ Math Class ครูขวัญดาวนะคะ วันนี้ขอเฉลยงานที่ทิ้งไว้ใต้โพสต์เมื่อวานนะคะ ให้กับพี่ๆป .หก ก่อนนะคะอ่าต่อยอดจากเมื่อวานนะคะอ่าต่อยอดจากเมื่อวานนะคะที่คุณครูให้งานไว้ใต้โพสต์นะคะสำหรับป .หก นะคะอ่ะนักเรียนมาดูเมื่อวานนี้เราพูดถึงตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตัวประกอบเฉพาะคือตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะคะอ่ะแต่นี้มันมีวิธีการหานะคะ ตัวประกอบเฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูมีจำนวนครูมีจำนวนหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยเนี่ยครูต้องการหาว่าเอ๊ะตัวประกอบของหนึ่งร้อยที่เป็นจำนวนเฉพาะมีอะไรนะคะ ครูใช้วิธีการแยกตัวประกอบ อันนี้เรียกว่าวิธีแยกตัวประกอบนะคะ ถ้าเป็นของต่างชาติเขาจะบอกวิธีนี้คือ factor tree factor tree ที่แปลว่าต้นไม้นะคะ ก็แยกเป็นกิ่งก้านเหมือนกับกิ่งของต้นไม้นะคะ ฝรั่งเลยเรียกว่า factor tree นะคะอ่ะตอนนี้เริ่มต้นหาจำนวนอะไรก็ได้ที่คูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยนะคะ จะเป็นสิบคูณสิบหรือจะเป็นยี่สิบห้าคูณสี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยอ่ะแต่นี้เวลาแยกนะคะ เราจะแยกจนกว่าผลคูณที่ได้จะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นยี่สิบห้านะคะ ก็แยกเป็นเขาแยกเริ่มต้นเป็นยี่สิบห้าคูณสี่ ยี่สิบห้าคูณสี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยทั้งยี่สิบห้าและสี่เนี่ยยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นสามารถแยกตัวประกอบได้อีก ยี่สิบห้า แยกเป็นห้าคูณห้านะคะ และสี่แยกเป็นสองคูณสอง สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยแยกตัวประกอบได้เป็นห้าคูณห้าคูณสองคูณสองนะคะ ซึ่งบรรทัดสุดท้ายนี้จะทำให้นักเรียนเห็นว่าทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย เห็นไหมคะ ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย ดังนั้นนะคะ ตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะของหนึ่งร้อยก็คือสองกับห้านะคะ สองกับห้าเป็นตัวประกอบเฉพาะของหนึ่งร้อยนะคะ ลองดูต่อนะคะ เราลองดูต่อ อันนี้เขาทำตัวอย่างที่สองให้ดูเห็นไหมคะ ข้างล่างที่เขาบอกว่าหรือ หนึ่งร้อย นักเรียนจะแยกเริ่มต้นเป็นสองคูณห้าสิบก็ได้ นะคะ แต่สองเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะ ก็ดึงมันลงมา แต่ห้าสิบยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะคะ แยกได้อีกเป็นสองคูณยี่สิบห้า นะคะ สองตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วดึงลงมา ยี่สิบห้า แยกได้อีกเป็นห้าคูณห้านะคะ สุดท้ายแล้วก็จะแยกได้เหมือนกันก็คือสองคูณสองคูณห้าคูณห้าเหมือนกับข้างบนนะคะ เขียนสลับกันได้นะสองคูณสองคูณห้าคูณห้านะคะ ไม่ว่าเริ่มต้นนักเรียนจะแยกเป็นอะไรนะคะ สุดท้ายแล้วการแยกตัวประกอบนะคะ สุดท้ายก็เขียนในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าตัวประกอบเฉพาะของ ของหนึ่งร้อยคือสองกับห้านะคะ ตัวประกอบเฉพาะของหนึ่งร้อยคือสองกับห้านะคะ วันนี้นะคะนักเรียนได้ได้ฝึกการหาตัวประกอบเฉพาะแล้ว นักเรียนยังได้ฝึกการแยกตัวประกอบ ให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะอีกด้วยนะคะ เรียนไปพร้อมกันเลย นะคะ ทั้งสองเรื่อง ตัวอย่างถัดไปนักเรียนดูค่ะ ครูแยกให้แล้วนะคะ ข้อหนึ่ง นะคะ ห้าสิบสี่ เขาแยกเริ่มต้นเป็นเก้าคูณหก นะคะ เก้าคูณหก เก้า สามารถแยกได้อีก เพราะยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ก็คือเก้าก็แยกได้เป็นสามคูณสาม เห็นไหมคะ หก แยกได้เป็นสองคูณสาม บรรทัดนี้นะคะ นักเรียนลองพิจารณาดูทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้วนะคะ ดังนั้น ห้าสิบสี่ จึงแยกตัวประกอบได้เป็น ครูเขียนเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะ จะได้ดูง่าย สองคูณสามคูณสามคูณสาม หรือสองคูณสามยกกำลังสาม นะคะ ในที่นี้ตัวประกอบเฉพาะดูจากบรรทัดนี้ที่นักเรียนเห็นของ ห้าสิบสี่ ตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบสี่ ก็คือ สองกับสาม เห็นไหมคะ พอเราแยกตัวประกอบแล้วเราจะได้ทั้งการแยกตัวประกอบ แล้วก็ การหาตัวประกอบเฉพาะ นะคะ การแยกตัวประกอบก็คือแยกให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลย นะคะ อ่ะ มาดูกัน นะคะ ตัวอย่างที่สอง ข้อสองนะคะ สามสิบสอง สามสิบสอง เริ่มต้นครูแยกเป็นสี่คูณแปด นักเรียนอาจจะแยกเป็นสองคูณสิบหกก็ได้ นะคะ ก็จะได้เหมือนกัน สี่คูณแปด สี่กับแปด ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะเลย ดังนั้นเรามาแยกสี่เป็นสองคูณสอง ตรงนี้เขาเขียนลูกศรแบบนี้ แล้วเขาก็เลือกที่จะโยงลูกศรแบบนี้ ดังนั้นครูขวัญดาวก็เลยแยกเป็น อ่า แปด แยกเป็นสี่คูณสอง ปรากฏว่าสองตัวนี้ สองตัวนี้ และสองตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่สี่ตัวนี้ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ เลยแยกได้อีกเป็นสองคูณสอง เห็นไหมคะ ส่วนจำนวนเฉพาะอันนี้ สอง สอง และสองดึงลงมา ดังนั้นบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายนะคะ เราจะได้สองคูณกันทั้งหมดห้าตัว สองคูณกันห้าตัวมีค่าเท่ากับสามสิบสอง เราแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะของสามสิบสองได้เป็นสองคูณกันห้าตัว นะคะ ดังนั้นสามสิบสองมีตัวประกอบเฉพาะคือสอง สองตัวเดียวเลย นะคะ เราก็มาเขียนสรุปอาจจะเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็ได้นะคะ สองคูณกันห้าตัว หมายถึงสองยกกำลังห้า นะคะ สองยกกำลังห้า อ่ะ จากที่นักเรียนเห็นนะคะ การแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ มันมันจะทำให้เรารู้ได้สองอย่างเลย หนึ่งก็คือรู้ทั้งวิธีการแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะของจำนวนนั้นๆนะคะ และรู้ทั้งตัวประกอบเฉพาะ ของจำนวนนั้นๆด้วยนะคะ ตอนนี้เรารู้วิธีการหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนั้นๆแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็รู้ การแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะ นะคะ ของจำนวนนั้นๆด้วยนะคะ แต่เดี๋ยว คลิปถัดไปคุณครูจะสอนการแยกตัวประกอบให้อยู่ในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะฝากการบ้านไว้ใต้โพสต์ของคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการหาตัวประกอบเฉพาะและการแยกตัวประกอบในรูปของการคูณของจำนวนเฉพาะหรือที่ต่างชาติเรียกว่า factor tree นะคะ ถ้ายังไงคุณครูขวัญดาวฝาก นะคะ ให้นักเรียนลองฝึกทำแล้วก็ฝึกทบทวนนะคะ แล้วคลิปหน้าเราเจอกันนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ